มานี่เร็วๆมานี่ <laughs> มานี่มา มานี่มานี่ <laughs> ลูกๆไปไหนหมดนมยานเลยเนี่ยลูกโตแล้วเนี่ย น่ารักจังเลยลูกเอ้ย คิดถึงจังเลยผ่านมาทางนี้ก็แวะมาหาหน่อย เดี๋ยวเราเจอกันทุกวัน เราเจอกันทุกวันดูนางไปเล่นโคลนมา <laughs> นางไปเล่นโคลนมา กินข้าวยังดูนมยานเนี่ย มาเงยหน้าขึ้นมามองแม่ลูก เร็ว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 อุ้ยลูกๆนางวิ่งมาพอดีโอ้ยจำเสียงได้แล้วลูกโอ้ยวันนี้แม่ไม่ได้เอาอะไรมาให้กินวันนี้ไม่ได้อะไรให้กินอย่างนั้น <laughs> เดี๋ยวแม่ซื้ออาหารเม็ดมาให้ลูกเอ้ยวันนี้เดี๋ยวแม่ซื้ออาหารเม็ดมาให้ <laughs> นางหิว กระโดดออกมาจาก <laughs> เคยโพสต์ไปแล้วนะรูปพวกเนี้ยเนี่ยอย่าเอ็ดลูกไม่เอา ไม่เอาอย่าเอ็ดลูกนะคะ <laughs> กระโดด กระโดด ตาแหลจริงๆไงนะตาแหล ลูกดีใจ ตัวนู้นเหี่ยวอยู่คนเดียว เดี๋ยว มีความสุขเดี๋ยวให้แม่หันกล้องก่อนกล้องหันยังไงทีนี้ ดูตัวนี้เขาเยี่ยมเฮ้ย โอ้ยเต็มเลย <laughs> ตอแหลจริงๆลูกชาวแม่ทุกตัวเนี่ยมันตอแหลจริงๆตอแหลจริงๆ <laughs> เดี๋ยววันนี้เอาอาหารเม็ดมาให้นะลูกนะ นะลูกนะ นะลูกนะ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  <laughs> ดิ้ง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  เอาพังแล้วเยี่ยมแม่นะพัง นั่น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  นั่นนั่นมีความสุขเว้ย